ครับสวัสดีครับผมแซมปรเมศนะครับกับคุณตั้ม ได้มาพบคุณเฉลิมนะครับ เอ่ออยากถามคุณเฉลิมนะเมื่อใช้ผลิตภัณฑ์ของบริษัท JSP ผลผลิตของไร่อ้อยเนี่ยเป็นไงบ้างครับ
ดีมากครับดูสังเกตดูต้นนะฮะหนึ่งต้นจะแตกเป็นสิบนะ
อ่า
แล้วก็สมบูรณ์นะสังเกตดูนะจะสมบูรณ์มากนะเนี่ยเดี๋ยวอ่าถ้าฝนลงมาชุดนี้นะอีกประมาณอีกประมาณสักเดือนนะถ้าถ้าฝนตกมานะผมจะฉีดฮอร์โมนอ่าของของบริษัทอะไรอ่านี่เออเออนี่อีกอีกครั้งนะกลายเป็นว่า
อ่า อ่า บริษัทเจ เอส พี นะ
เยี่ยมเลยนะเยี่ยมเลยนี่อ้อยเพิ่งได้สองเดือนกับสิบเอ็ดวัน นะ
ลองดู
ปลูกแล้วผมปลูกไม่ใช่ปลูกทีแบบเขานะดูสังเกตดูร่องเลยนะเม็ดหกสิบนะ
อ่า อ่า
อ่าเม็ดหกสิบนี่คือหนึ่ง ปีแรกเราเม็ดหกสิบ พอปีที่สองจะเหลือห้าสิบ พอปีที่สามจะเหลือสี่สิบ พอปีที่สี่จะเหลือเม็ดสามสิบ อ้อยลำจะโต
อ่า
ของเราห่างและสมบูรณ์ การปลูกทีเนี่ยผมไม่ชอบ เพราะผมทำมาต้องสามสิบกว่าปีมาแล้วอ่ะการที่ปลูกทีนะ
โอ้ นานมาก
มันก็เท่ากับ แย่งอาหาร
ใช่ย่างงานกัน
หนึ่งอ้อยเราต้องการอะไรท่านก็ต้องยอมรู้อยู่ใช่ไหม
อ่า
ต้องการแสงแดด
อ่า
ถ้าอ้อยถ้าอยู่ในร่มโตไหมถามท่านไม่โต
ไม่โตเพราะมันไม่ได้รับแสง
แล้ว อ้อยต้องการลมด้วย
ใช่
ลมนี่คือแต่ง แต่งพวกไอ้อาใบพวกอะไรต่ออะไรนะมันจะสวยแล้วพอดีใช้ตัวนี้เข้าไปอ่ะ มันกง กับความต้องการของของผมเลยนะ
อ่า
ตอนนี้ ผมใช้เมื่อปีแล้วอ่ะอ้อยแปลงเนี่ยห่างมากเลย เป็นตอที่หก ที่รู้นะ รู้เปล่าว่าได้ไร่ละ
คิด
สิบห้าตันนะ
ห้าตัน
สิบห้าตันต่อไร่นะ ก็สามสิบไร่นี่ตีถัวเฉลี่ยแล้วก็ มันจะได้ประมาณ สิบห้าตัน แล้วปีเนี้ย มีพวกมาเดิมพันกับผมแล้วเนี่ย
อ่า
เท่าแก่ใหญ่นะเขามาเดิมพันแล้วเขาบอกว่าเล่นกันไหม เขาเล่นสามสิบตันต่อไร่ หมูเป็นตัว
อ่า
ผมก็ไม่อยากใช่ไหมเพราะผมทำมาแล้วอ่ะ อีปีที่ว่าปีแรกอ่ะ อ่าที่ว่าลูกหกต่อผมได้ยี่สิบแปดตันต่อไร่ แต่ตอนนั้นผมไม่ได้ใช้นี่นะ
อ่ายังไม่ทันยังไม่ได้ใช้ด้วย
เออยังไม่ได้ใช้ตัวนี้ ผมใช้เป็นไอ้พวกปุ๋ย นะแต่หลักการเนี่ยพอมาใช้ตัวเนี้ย มันผิดตาเลย
อ่าตก
ข้างๆดูได้เลยนะข้างๆเนี่ย
ใช่
สู้ของนี้ไม่ได้ของบริษัท
บริษัท JSP ครับ
เอ่อ JSP เนี่ยของเขาแน่นอนเลยนะ สุดยอดนะ แล้วดีจริงๆดูได้เลยเมื่อตอนที่หมวดเข้ามาอ้อยผมเชียงว่าเข่านะ
อ่า
นี่ได้ยี่สิบวันอ้อยผมไปเทียบได้เลยนะถ้าดึงใบสูงผมหัวแล้ว
อ่าสูง
ผมต้องหนึ่งคุมคุมหญ้าอยู่ หญ้ามันตัวแย่งอาหาร
ใช่
จากอ้อยใช่ไหมเราใช้ตัวนี้กันไปเนี่ยหญ้าไม่มีสิทธิ์ที่จะแย่ง ตัวนี้มันคือจะได้เต็มๆเลย คือจะเร่งต้น เร่งใบให้เขียวทนนาน
ใช่
เนี่ยตอนนี้มีพวกมาแอบดูเยอะเลยนะ แอบดูเยอะแล้วพวกน้องๆนะก็บอกใช้อะไร ผมก็บอกใช้ฮอร์โมนของตัวนี้นะ
ครับ
เอ่อของแหล่อะไรเอ่อบีโกเนี่ยสวีทเนี่ยนะ
บีโกสวีทเนี่ย บีโกสวีทเนี่ย
ของเขาดีจริงๆนะอยากจะให้พวกชาวเกษตรกรที่ทำไอ้อ้อยข้าวโพด มันสำปะหลังก็ใช้ได้หมดนะ แม้แต่นาข้าวก็ดีเนี่ยถ้าใส่นะ
อ่า
ถ้าฉีดไปแล้วมันจะออกคู่
อ่า
อ้อยนะถ้ามันสมบูรณ์นะเหมือนคนเนี่ยร่างกายสมบูรณ์มีโรคไหม จะไม่มี
ไม่ไม่มี
ใช่ไหมถ้าไม่สนใจนะโรคมันจะมา เหมือนกับ ขาดฮอร์โมน ขาดการดูแลแล้วทิ้งไม่ดูแลทำให้หญ้ารกมันจะ
เห็นผลผลิตแล้วคือใบก็เขียวลำต้นก็ตรงนะ
เอ่อ ใบก็เขียว ตรงนะ
ลำต้นก็ตรงเนี่ยคือแล้วก็โตไว
เออ แล้วเนี่ย ไม่เชื่อคุณสังเกตดูนะหนึ่งต้นมันตั้งแต่เป็นสิบนะดูดูเลยมันจะมี
อ่า
กกนะหนึ่งต้นเนี่ยมันจะเป็นสิบเลยนะ
แล้วหญ้าก็ไม่มี
มัน ไม่มีครับท้าได้เลยเดินดูได้เลยนะ ไม่มีมีอยู่แล้วนะผมเอาไว้ตรงห้าชุดนะ สำรองไว้ตรงห้าชุดนะนะนะห้าชุดนะ
อ่า อ่า อ่า
เอ่อแต่ถ้าใครอยากสนใจนะ ไม่มีปัญหานะแต่ตอนนี้มีมากเลยนะ
ตัวเนี้ยเป็นปุ๋ยเอ่อผสมหลายหลายชนิดปุ๋ยกับอ่าเนี่ยอันนี้เคยใช้แล้วใช่ไหม
เออ ครับเออ ใช้แล้วใช้ใช้ใช้ตัวนี้ใช้อยู่เนี่ยนะ
ตัวนี้ปุ๋ยไอ้
เออ อืม
ทำจากไอ้ปลาหลายชนิด
เออใช่อะปลาอะไรชนิดปลาทะเลอ่ะเออทีนี้เขาก็เออ
ปลาทะเล มีสารอาหาร หลายหลายอย่าง
ตัวนี้ดีดีดีมากครับผมไม่อยากจะคุยหรอก
อืม
ห้าหกห้าร้อยหกร้อยตัน
อืม
เอาจริงๆอะผมได้จริงๆอย่างนั้นอย่างนั้นผมจะได้นั่นนะเนี่ยไอ้โรงงานนี่นะให้เอ่ยฮะได้ทุกอย่าง
อืม อ่า
แล้วก็หนึ่งเป็นตัวแทนชาวไร่อ้อยด้วย
ใช่
แล้วก็ทำงานที่ศูนย์อ้อยน้ำตาลทรายด้วยตำแหน่งนะ
อ่า
แต่จริงๆมันจะมากกว่านั้นนะ ก็แค่นี้ก็พอใจแล้วแบบเป็นเกษตรกรสบายใจ
อ่า
สบายใจนะผมสบายใจใช้ตัวนี้นะใช้ตัวนี้นะใช้ตัวนี้นะ
ใช่
เซลล์ก็มาแนะนำเนี่ยผมชอบนะคือว่า
ใช้สามตัว ไปเห็นผลผลจริงอยากให้ใช้แล้วบอกต่อ่
ใช ทีนี้ผมอยากจะให้ไร่ผมเนี่ยเป็นตัวอย่างเป็นต้นแบบคราวนี้จะไปไหนอะ
อ่า อ่า
ใช่ไหม
ใช่
ยกคนก็มาสั่งแล้วผลพลอยได้ครับผมก็ยกให้ท่านหมดละผมไม่ไม่เอาแล้วผมไม่เอาไปเถอะนะผมต้องการให้บริษัทเนี่ยมีชื่อ
ครับ อันนี้ก็เป็น
มันจะอวบนะท่านนะ จะอวบนะใบจะตั้งแล้ว เราต้องอ้อยมันตอนนี้มันได้สองเดือนมันอีกสิบเดือนนะท่านนะ สิบสองเดือนนะ
ไปดู ดูตรงนู้นยังแห้งอยู่เลย
โอ้โห
นะต่างกันเลย
คุยกันไกล นั่นห่างห่างครึ่งเดือน
นะห่างกัน
นี่อ้อยของผู้จัดการ